คุณเหยินโจ๊กเกอร์
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สแงบสแงบก่อนคนดูของจริงไม่โกหก
น้ำเยิ้มนะครับผมเยิ้มปลาแล้วก็แอบแซ่บนะครับผม และก็
เพื่อน
ไฟนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขาดสปอนเซอร์อย่าง อาร์ เอ็น เจ ไฟขับอยุธยานะครับที่ทำให้ไฟนี้เกิดขึ้นนะครับผม
ๆให้ดูนิดเดียวพอเดี๋ยวดูของจริงตอนเดินมา
แล้วก็ ทุเรียนทอดนะครับที่เป็นสปอนเซอร์
เยินมา
อยุธยา
อะไรกันวะ
ปักไทยปักไทย
แล้วก็ปักไทยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ในไฟนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์และผู้จัดหน่อยครับ แล้วก็มีอีกหลายทีมนะครับอย่างครอบครัวกระครั้งหนึ่งนะครับผม บี เค เอฟ ซี นะครับและอีกหลายท่านนะครับจำไม่หมดนะครับก็ ในไฟสุดท้ายนี้นะครับ